วันนี้ดีจังเลยพี่ข่อยพามาว่ายน้ำ
เฮ้ยแกดิเจ้าทำให้ฉันป่วนดีๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เอ๊ะไปแล้วนะเอ๊ะเอ๊ะจะตกได้ไหม
เอาเอาเอานี่เอาเล่นน้ำเอาเย็บ
หัวผมทำไมเนี่ย
เอาก็เล่นน้ำไง
เอ๊ะเอ๊ะสนุกจริงๆเลยนะครับพี่ไข่โอ้โหนี่ลอยท่าปลาดาวด้วยเอ๊ะพี่ไข่ครับได้ยินเสียงอะไรไหม
เออฉันก็ได้ยินเหมือนกันนะแกได้ยินนะ
เออใช่แล้วครับเอ๊ะตัวอะไรเอ้าทีเล็กมาจากไหนวะฮะ raptor อ่ะอ่ะอ่ะมันกดหัวผมพี่ไข่
โอ้กูนี่ยิ่งหนักมันเหยียบกูเลยไอ้ชิบหายเอออ่ะเออเออไอ้บ้าเอ้ยนี่มึงมาทำไมวะเนี่ยอย่ามายุ่งกับน้องฉันแอะส่วนกูกูก็ตายเหมือนกัน
เออไม่นะพี่ไข่พี่ไข่พี่ไข่ไม่พี่ไข่ใครก็ได้ช่วยพี่ไข่หน่อย
เออเออฝากบอกแม่ด้วยนะว่าฉันเออเคยขโมยตังค์แม่ตอนปหนึ่ง
เออไม่ไม่พี่ไข่ต้องไปบอกด้วยตัวเองขึ้นไป
อ่ามึงโยนกูขึ้นไปเลยชิบหาย
เออโอเคมาแล้วเออเออโอเคตั้งสติตั้งสติโอ้โหมี raptor ตัวหนึ่งด้วยออกไปซะนี่แน่อ้า
เออกูก็ตายเหมือนกัน
เออพี่คอยกั้นใจเอาไว้นะเอออย่าเพิ่งเป็นไร
เออฉันหายใจไม่ออกเออมึงทับกูอยู่เนี่ย
เอาเอาเหรอโอเคขอโทษที
เออเออฝากบอกแม่ด้วยนะว่าเออ ฉันเคยเอาน้ำกรดนั้นใส่ในยาสระผมเพื่อจะให้แกนั้นหัวร้านเออฝากบอกแม่ด้วยนะ
เออถึงว่าทำไมฉันหัวล้านก็เพราะพี่ข่อยนี่เหรอแต่ไม่เป็นไรฉันให้อภัย
เออฉันขอโทษนะไอ้หนูน้อยจอมอ้วนฉันขอโทษ
เออไม่เป็นไรพี่ข่อยไม่เป็นไร
เออหนูก็คงต้องตายด้วย
เอ๊ะว่าแต่ใครมา
โอ้ผมคือรปภของที่นี่เฮ้ยว่าแต่หมอนี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ยโอ้โอเคฉันต้องมีสติมากกว่านี้ฉันไม่สนแล้วว่าแกเป็นใครนะแต่ฉันช่วยแกก่อน
เออช่วยพี่ข่อยด้วยครับ
เฮ้อเอาละเอาละเอาละเออจิ้มเข้าไปจิ้มเออมันจิ้มไม่โดนว่ะอ่ะอ่ะจิ้มเองแม่งเลยละเออโอ้โอ้
เกิดเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเออเออเออ
โอ้ใจเย็นครับคุณใจเย็นครับใจเย็นผมรปภที่นี่ผมช่วยคุณไว้
พวกเราโดนโดน raptor ตีพวกเราโดน raptor ตีไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
พวกคุณครับใจเย็นก่อนกูบอกให้
ใจเย็นไงล่ะอ้าว จมน้ำ อ้าวโดน raptor แดก เฮ้ยบ้าเอ้ยจะตีฉันแบบนั้นทำไมวะ
โอ้ผมขอโทษผมอยากเรียกสติคุณนะว่าแต่เรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น
เออผมไปว่ายน้ำกับน้องเลยอยู่ดีก็มี raptor แล้ว raptor มันก็กัดกินผมจากใต้น้ำ
เฮ้อสงสัยมันน่าจะหลุดมาจากสวนสัตว์
เฮ้อสวนสัตว์บ้ากันดิมี raptor ด้วยถ้าเป็นเสือกูจะไม่ว่าเลยแต่นี่สวนสัตว์นี่นะมี raptor
ที่จริงมันจะเรียกว่าสวนสัตว์หรอกมันคือสถานที่ทดลองนะสำหรับพวกไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์ว่าแต่คุณมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
เออก็นั่นน่ะดิกูมาที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ยสถานที่ทดลองมันน่าจะเป็นความลับ
เอ้หนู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 ไม่รู้อ่ะเปิดเรื่องมาก็เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยสงสัยพล็อตเรื่องเทพเจ้าข่อยน่าจะมั่วๆหน่อยนะโทษที
โอ้ช่างมันเถอะว่าแต่คุณชื่ออะไรอ่ะ
เออผมชื่อข่อยครับคุณคือรปภรปภรปภหน้าคุณคุณ
เฮ้ยแกแกแกชื่อไอ้ข่อยที่ที่มันกวนตีนกวนตีนหน่อยป่ะ
ส่วนคุณก็คือรปภที่เป็นคู่อริผมหรือเปล่า
เฮ้ยแก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยทั้งสองคนจะตีกันนะเขาเพิ่งช่วยคุณไว้
ไอ้บ้าเอ้ยมาเจอกันเนี่ยมันจะตีเนี่ยนี่มาเลยดิมาไฟกันดิเนี่ย
โอ้โหแกก็มาตีกับฉันดิมามาสู้กันดิฮ่าฮ่าแกสู้ฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ยที่ไหนล่ะกระโดดเตะฟังหางนี่เนี่ย
โอ้โหเหม็นหำโอ้ยเหม็นหำ
เป็นไงล่ะดมไข่กู
โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็น
เฮ้ยหยุดนะสองคนถ้าไม่หยุดฉันจะระเบิดที่นี่
เฮ้ยแกจะตายซะดิดิหักคอด้วยไข่ของฉันไข่สองข้างฮ่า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 เสร็จฉัน
อ๋อเหม็นไข่
นี่แต่เตะคอโอ้ยมันยังเตะคอกูได้โอ้ย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ยเตะหัวเตะหัวมึงจะหยุดไหม
อ้าวเอาคอขามึงมาติดอยู่ที่คอกูได้ไงวะเนี่ยไอ้ออกไปเหม็นไข่เหม็นตูดมึงอ่ะเอ้ยไอ้ปล่อยนะเว้ยปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยไม่พอกันใช่ไหมระเบิดแม่มเลย
เฮ้ยไอ้หนูใจเย็นดิสถานที่การทดลอง
กูไม่สน
โอ้ โอ้โห หลายปีที่เราทดลองกันมาพังหมดเพราะ ไอเด็กอ้วนระเบิดทิ้ง เฮ้ยไอ้หนูเสียงได้เพราะมาก
ลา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 
โอ้ไอ้หนูได้ยินเสียงอะไรไหมมันรู้สึกว่าห้องด้านล่างจะเกิดอะไรขึ้นนะอ้อ มันมาจากไหนวะเนี่ย โอ้นี่คือการทดลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉันนะเป็นการทดลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะของโลกเฮ้ยว่าแต่เสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ้า ใครมันระเบิดวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูหามันไม่ได้วะเซ็งเลยเฮ้ยจัดการมันดิโอ้โหเฮ้ยแตกแตกหนึ่งอ้อยเออหัวร้อนหัวร้อนนี่นี่เล่นเกมจนหัวร้อนเออเซ็งเป็ดทำไมมันไม่เป็นอย่างที่กูคิดเออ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 บ้าตายเฮ้ยว่าแต่เสียงอะไรวะนะ สวัสดีครับในช่วงนี้โปรก็กับบริเกม People Playground กันอีกแล้วนะครับนะในวันนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับคิดไม่ออกนะครับนะซึ่งเปิดฉากมาด้วยบอยเฟสเต้น
เนี่ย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 
เออเย่
ไปเจไปเจอ่ะอ่ะเย่โยเย่เย่เย่โยเย่เย่เย่โยเย่เย่เย่ โยเย่โยเย่โยเย่ ยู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 
เอออะไรวะหนวกหูเว้ยหุบปากเดี๋ยวนี้หนวกหู
ยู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  เฮ้ยอะไรวะแค่นี้ถ้าเป็นบนนั่นเป็นด่า
เฮ้ยก็มันหนวกหูนี่หว่าอยากจะโดนเติบหรือไงไอ้พวก
ไม่รู้เลยเว้ยฉันมีนี่จะเอาไปละกระทาโลกิใครแตะกระทาโลกิตัวนี้เนี่ยนี่ความสามารถมันแกรู้ไหมมันคืออะไร
ไม่รู้เว้ยแล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย
อ่าเดี๋ยวฉันจะบอกให้
โอ้ยกูบอกว่ากูไม่อยากรู้ไอ้ชิบหาย
กระทาความสามารถของมันก็คือใครแตะมันคนนั้นจะเป็นอัมพาตทันทีดูดิอ่าฉันจะแตะแกแล้วนะ
โอ้ของเล่นแบบเด็กๆอย่างนี้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เฮ้เดี๋ยวได้รู้มากระถาโลกิจงมีแด่ข้านี่แน่
โอ้โหแม่งจริงเว้ยเฮ้ย
อ่ะโดนกูด้วยชิบหายเอออ่ะเฮ้ยเจ้าของโดนต้องมีวิธีแก้ไขดิวะ
โอ้ไอ้โง่เอ้ยเป็นอัมพาตทั้งสองคนคนใช้ก็เป็นคนโดนก็โดนอ๋อ
เฮ้อแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมคือหน่วยเรียกประกันภัยของเทพเจ้าข่อยในเมื่อการเกิดอย่างนี้
เอ๊ะแกมาจากไหนเนี่ย
เฮ้อผมมาจากบริษัทเทพเจ้าข่อยครับผมมาคุ้มครองคุณหุ่นยนต์ตัวสีม่วง
เอ๊ะอย่างนั้นเหรองั้นแกก็เจอนี่
ผู้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกเนอะโอ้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 ผมขยับไม่ได้
โอ้ไอชิบหายมาช่วยกูหรือมาให้กูเหนื่อยกว่าเดิมวะเนี่ยฮะ
จะจะของเรื่องไปที่เปิดเพลงต่อ
โอ้จากทางประกันแล้วถ้าพนักงานประกันทำอะไรไม่ได้เทพเจ้าข่อยอาจจะมาเองโอ้อ๋อฉันลุกขึ้นมาแล้ว
เฮ้ลุกอีกก็ลงไม่ได้เว้ยนี่แน่เป็นไงล่ะไอ้เปลือก
โอ้แม่งโอ้ย
เจ๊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 โอ้ เกิดอะไรขึ้นวะอ้าบอยเฟนมีแต่หัวชิบหายแล้วอ้าใครทำเรื่องบ้าๆแบบนี้เนี่ย
อืมจะใครล่ะนี่ไงเทพเจ้าข่อยเว้ยเออไอ้บ้าเอ้ยหนวกหูรู้ไหมชาวบ้านเขาจะนอนสี่ทุ่มแล้วมึงจะมาพากเสียง People Playground อยู่เลยเนี่ยเอ้ยรู้ไหมมันน่ารำคาญอ่าเทพเจ้าไม่มีจริงหรอกมาถอไร้สาระข้าคือมอร์ตี้นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกว่าพระเจ้าซะอีกอย่างนั้นเหรอฮะก็ใช่นะเท่ฉันน่ะฉลาดที่สุดในโลกแถมยังรู้ด้วยพระเจ้าก็แค่สสารหนึ่งที่สามารถฆ่าระดับได้ฮ่าฮ่างั้นแกเจอดีนี่เป็นไง อ๋อโอ้โหเทพเจ้ามีจริงเหรอวะเนี่ยโอ้โหอ่ะ เจอนิ้วเทพเจ้าข่อยน่ะเป็นไงล่ะไอ้เบื้อกอ่ะฉันไม่ต้องสั่งอะไรทั้งสิ้นเลยก็แค่ปล่อยลงมาจากสวรรค์มึงยังไม่เชื่ออีกนี่เอาไปอีกโอ้เอาอีกอ่ะเอาอีกไหมนี่โอ้โหโอ้ผมยอมแล้วครับฮ่าฮ่าเพราะโลกใบนี้ฉันของผู้เดียวเว้ยอ่า
เฮ้ยอย่าพูดมากได้ไหมไอ้ข่อยฉันรำคาญ
เฮ้ยฉันตัวแทนแกนะเว้ยปะโถเอ้ยเกรงใจกันบ้างนี่มันหยามหน้ากันนะเว้ย
งั้นแกก็โดนไปอีกแล้วกัน
เออโอ้โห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 โดนตรงนี้เลยอาจารย์แดงใช้ไม่ได้ผลแล้วท่านี้อ๋อโอ้โห
เฮ้อเอาละพนักงานประกันของฉันกลับบ้านได้แล้ว
โอ้ผมกลับบ้านได้แล้วครับโชคดีนะคุณเอ่อคุณชื่ออะไรนะเออฉันหุ่นยนต์สีม่วง
เออโอเคนะครับขอบคุณครับปล่อยแล้ว
โอ้แม่งเอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย แถมยังไปแบบหน้าตาเฉยโอ้ขอบคุณครับเทพเจ้าข่อยถ้าไม่ได้ท่านก็คงผมก็คงไม่รอดจากไอ้บอยเฟนว่าแต่บอยเฟนมันตายยังวะเนี่ย
เออเออเออแกเออแกเอาใครมาเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันน่ะมีเพื่อนชื่อเทพเจ้าข่อยเว้ย
เออเทพเจ้าข่อยคือใครอ่ะฉันอ้อนวอนขอร้องเลยอย่าทำฉันเลยนะฉันขอร้องฉันยังไม่อยากตาย
ก็แกทำฉันอัมพาตเองนี่ไอ้หนู
เออถ้าฉันจะตายฉันขออะไรแกสักอย่างหนึ่งได้ไหมก่อนที่ฉันจะตาย
เออแกขอมาเลยยังไงแกก็ต้องตายอยู่ดี
ฉันขอ
ขอเอาระเบิดยัดหน้ามึงไงล่ะ
โอ้อะไรกันวะเนี่ยเออ